นี่ โอ้หัวใหญ่ <laughs> หัวใหญ่ดีพี่น้องนี่ โอ้ยอด แม่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ เรียกสลายหัวน่ะว่าแต่น้อย หัวใหญ่เลยมันหัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ไป เต็มเต็มรถไถข้างนี้พี่น้องเอ้ย อ่าน้ำกระสอบกับหกสอบเนาะ น้ำรถไถกับครึ่งหนึง
แต่คลิปถ่ายออกไป ก็บ่มีผู้ใดมาเบิ่ง ความพยายามที่ทุ่มเท บ่เห็นผล
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลาด Channel หรือว่าตู้สีปันสุขพี่น้อง เนาะมาพบพ้อกันในมื้อนี้เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้หยุดงานพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมีโอกาสได้มา กดมันพี่น้อง กดมันคือเก่า ก็คือเวียกงานกด มันนี่ก็ยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเบิดเดือน อ่ามีนากุมภานี่จักสิแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ารอ รอเบิ่ง ตัวจริงนำกัน อากาศก็ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยังหนาวเนาะหนาวยามเช้า ร้อนยามเที่ยงเนาะ อากาศ ถือว่า อากาศบ้านเฮานี่ ยังบ่ ปกติเนาะ ร้อนๆหนาวๆตกแรงมานี่ก็หนาวจนอาบน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้อาบ มื้อซืนนี่ก็บ่ได้อาบสามมื้อแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะหลังจากมาเอ่อหลังจากหยุดงานเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็มากดมันมื้อนี้ จะมาเบิ่ง จะพาพี่น้องมาเบิ่งลำมันเนาะ ลำมันสำปะหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ มากับ ภรรยาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มากับแฟนถือว่ายัง บ่ ได้หลายทันได้ก้นเนาะถือว่ายังบ่ทันได้ก้น กำลังมาฮอดมาถึงก็เปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จะ ตัดแถวๆนี้แหละมื้อนี้เอาบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะตาม กำลัง มาสองสองคน หรือว่าพังเบิ่งสายๆจักหน่อยหนึงเนาะ คุณแม่เพิ่นอาจสิมานำหลังหรือว่าคุณพ่อเนาะ ใส่เสื้อก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยขาดๆยุ่ยๆไป <laughs> มาป่ามาดอนเนาะใส่ส่งใส่เสื้อก็ใส่ขาดแน่ ก็บ่ได้ใส่แบบหรูหราบ้านนอกคอกนาเฮาใส่ตามธรรมชาติ อ่าพอใส่ได้ก็ใส่ไปใส่กลมันใส่กลเฮ็ดเวียกไว้ซะๆเนาะ แต่กลมัน ว่าสิได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะมาลุ้นมาชมเบิ่งกัน อ่าเดี๋ยวปิดกล้อง นี่รูปมัน มันสำปะหลังพี่น้องเอ้ยใบล้นจนสิสุดปลายเลยพุ่นน่ะ สุดยอดอ่านี่เขาว่าเอิ้นว่าสุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ งามเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้งามบ่ดีแถวนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สิเอามันนี่เนาะ แต่คือเก่าพี่น้องเอ้ยราคามัน ยังบ่ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยราคามันยังตกต่ำอยู่คือเก่าปีนี้ ยังบ่ขึ้นบ่เงยบ่งามคือเก่าราคามัน แต่ก็ เฮาก็ก้นไปเทียเล็กเทียน้อยเนาะเพื่อมันสิแล้ว ก็เป็นเดือนยังหลายเพราะว่ามันมันยังหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ชูขึ้นสูงให้พี่น้องมึงก็ น่าสิเห็นเนาะ อึบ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  ปุ๊ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ผมแม่นว่าที่เด้อพุ่นน่ะ เนาะ ยังหน้ายังหลายยังกว้างไกล นะ ตัดลำกันเนาะ อันดับแรกเนาะอันดับแรกเราจะต้องตัดลำมันออก เฮ้ย มันเห็นบ่ล่ะเออเนาะ ตัดลำออกก่อน จะตัดลำไว้ ตัดลำไว้ปลูกปีหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ลำมันก็หลายเนาะใครสนใจอยากได้ก็ ติดต่อมาเด้อมันรุ่นนี้ หัวใหญ่หัวงาม ตัดก่อนพี่น้องเลยเนาะ อึบอึบอึบ แวบ เดียว ตัวก้นไหนเนี่ยเนาะตัดลำนี่เขาเดียว ตัดลำมันสบาย แวบนี่ ลำไหลมันน้อยตัดขึ้นเด้อพี่น้องเนาะลำไหลมันน้อย ตัดไปส่วนหนึ่ง ก้นน้ำส่วนหนึ่งพี่น้องเพิ่นใช้เสียมซื่อ เสียมซื่อก้นเนาะ ตัดก็ตัดก็พี่น้องตัดละมันก็
มันก็มาสั่งมา
เออตัดฟันก้นก็
เอาคนเป็นโตตัดเอา อืม
ใส่ไหมถุงมือนะ แยบนี่
ไม่ส่งเงินได้นะ
โอ้ลำงามมาดิเสียงเนาะ ลำงามมาเลย เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดห่างไว้เมื่อนั้นล่มเนาะ นะเดี๋ยวโจกกดมันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง อีกเทื่อนึง พี่น้องมาเนาะหลังจากตัดแล้ว หลังจากตัดแล้วก็สิใส่ เครื่องมือซอย งัดซอยพี่น้องเลย นี่ โอ้หัวใหญ่ <laughs> หัวใหญ่ดีพี่น้องนี่ โอ้สุดยอด อืม โอ้ อันเนี้ยเออนี่ หัวใหญ่กับใหญ่มีคือกันนี่ หัวน้อยก็มี หัวใหญ่ก็มา อืมหักเลยเฮ็ดตัวนี้ หักได้หักแล้ว
ลายบ่
ไปทาง ไอ้มันหักกะขุดน้ำพี่น้อง ตัวไหนมันหัก กด
เดี๋ยวนี้นะ
ใช้ไม้ดึงอ่ะเดี๋ยวนี้ ใช้ไม้ดึงไปน้ำ อืม
เดี๋ยวนะเฮ้ย
อันนี้อันนี้
มันนี่ได้จ้ะ
แต่ลกลุ่มหมดแล้วซ่อนกัน ติดติด ติด ติดไป
เอาไปหน่อย
ก้อย ไม่น้อยนี่ ฉันได้ตัดต้นตัวนี้ โอ้หัวใหญ่อยู่ดิตัวนี้เนาะ ก่อน นี่ นี่ ไม่หลายแล้วนี่ โจกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กดไปเรื่อยๆก็หลังจากกดได้จักน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ เบิ่งผู้ แม่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ เรียกสลายอยู่นะ ถั่วเบิดเนาะ นี่ โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยว่าแต่น้อย หัวใหญ่เอ้ยมันหัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย คนได้หลายเติบประมาณสอบหนึ่งอยู่แล้วนี่ เนาะ คันบ่ขาดว่า ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะโอ้ย ฮะตั้งใจเฮ็ดก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปจบคลิปอยู่ที่ อ่า ตอน คนขึ้นรถแล้วพี่น้องเด้อเนาะอาจสิใช้เวลาเพราะว่าเดี๋ยวบางที่ก็สิอ่าถ่ายตอน อ่า ดึงขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ เจอมัน กดง่ายแถวนี้เนาะถือว่ากดง่ายอยู่ อ่ะเดี๋ยวสิถ่ายอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะรับชมทางใดใจใดก็ได้ ทักทายคอมเมนต์ให้บ่าวสีลาดแน่ วันนี้มากดมันพี่น้องเลยบ่ได้ไปเวียกทางใดหรือว่าไปตกเบ็ดทางใด มากดมันพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเที่ยงๆกดหลายๆเตอะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่นเบิด กด เดี๋ยวมันพี่น้องเอ้ยมันสำปะหลัง วันนี้มากดมัน คุณแม่มาเพิ่มเนาะเป็นสามคน แม่เพิ่นกดอยู่ กดตากแดดเพิ่นก็อยากมาตากแดดเพิ่นก็เนาะอยู่เทียงบ่คักเพิ่นว่ะ <laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดด กลางเว้นบัดแดดฮ้อนฮ้อน กลางคืนบัดหนาวหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง อ่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะบัดคนแล้ว บัดคนบัดคนพี่น้องเอ้ยคนขึ้นรถได้บาทนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะตกบรรยากาศยามแลงตกมา กำลังสิอวยกลับมัดกระสอบเก็บลำมัน เก็บหัวมันเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยพี่น้องเนาะ โอ้ ตะเวนใกล้สิตกดินเลย พอแล้ว พอแล้ว ไว้มือหน้ามาสู่ใหม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ยังหลายยังหลายดีโอ้ คุณแม่เพิ่นก็เมื่อยเลยพู บ่สีกับปากบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย มา มือกล้องก่อนมือกล้องจับกล้องให้ก่อนพอได้พอได้จ้อย
เหี้ยนะ
จับกล้องย่างไปรถพุ่นเนาะ จะพา ท่านผู้ชมไปเบิ่ง <laughs> มือกล้องมือกล้องมือใหม่ถอยออกแง้มกล้องน้ำเลยเด้อ อึ๊บอึ๊บ ไปไปเบิ่งเลย
จำเบิดก่อน
อยู่รถพุ่นแหละ ย่างมามือกล้องย่างมา เออ ยังอยู่ ยังยังมาพี่ เมื่อยแหละ เออ มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ เก็บรถไถทักแม่พี่น้องเอ้ย
เราเช็คนะ
คักคักคัก
ปุกะทั้งเทิงเนาะ ยำยำน้ำแทงซ่าในตีน
น้ำแทงวางเล่นตีน ฮะเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะ เพิ่นจะเบิ่ง มันอืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่
ปวดเอาไง
ไป ขนมาหน่อยเฮ้ยไปขนมา เต็มเต็มรถไถข้างนี้พี่น้องเอ้ย อ่าน้ำกระสอบกับหกสอบเนาะ น้ำรถไถกับครึ่งหนึ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย ชัดคัก คักแน่คักแน่ โอ้ มา หลังจาก หยุดงานมากะ เอาให้คุ้มมาดิ มื้ออื่นก็สิได้ ฟันเนาะฟันหัวมันเบิดมื้อมื้ออื่นนี่ เพราะว่า มันมื้อนี้เรากลหลายเด้ มื้ออื่นเราจะโจะแล้วก็ฟันผ่านผ่านให้มันเป็นเปียงน้อยๆตากแดดพี่น้องเอ้ย โอเคมีเบิดพี่น้อง ลำใหญ่ลำน้อย เต็มรถไถพี่น้อง สุดยอด โอ้เป็นคนมาอีกเนาะยังบ่เบิด แม่เป็นคนมาอีกโอ้
มันกัดที่นี่ห้าวเดียวรถจำแท้เนาะ
ฮะ
ห้าวจำโพดหางจำ
น้ำจับนะ ตั้มมาเนี่ย อืมมาเนี่ย
โอ้นักแค่
อ่าโอ้หนักหนัก โอ้คุณยายเห็นว่าหนักกะลีหู ฮะเต็มคักแน่บัด
ก็อยากจัง
อืมโยนเข้ามา
เออมันกี่เฮียถึงคนเจ
โยนเข้ามา
ผู้ประจังทางของเฮียมันขอบมันเป็นคน
ได้แล้วอันกัน
อะไรบ่
อืมนั่งทางหลังวะ
นั่นนะ
ลำมันคือสิบ่ได้เมื่อหรอกลำมันเต็มคักเลยพี่น้องเอ้ย
จำไว้แล้วว่ามัน
มันหลายเลย มือหน้าก่อนเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้ก็สิโจะไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อี พี นี้ก็คือกดมันเบิดนึงบ่ได้ไปทางใด ถ่ายแต่กดมันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะได้เบิ่งได้ชมกับบรรยากาศยามสีแดงๆ อยู่บ้านนอกคอกนา ชาวไร่ชาวสวน คือจังพวกเฮาก็ต้องสู้ซน อดทนและผ่านผ่าพี่น้องเลยเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะ รับชมทางใดเจใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีลาดแน่ เนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี